เรื่องบีดใส่กล่องแดด คือปกติของบีดเดิมๆมันจะมีหกปลั๊กนะครับ อันนี้คือกรณีแดดสี่ปลั๊ก ก็คือ สามเส้นนี้คือสายเดิมของบีดนะครับ ดำ ดำเหลือง น้ำเงินเหลือง เขียวกาวนะครับ แต่ถ้าปลั๊กเดิมของบีดเส้นนี้มันจะเป็นเขียวนะครับ มันจะเป็นเขียว คือถ้าเอาง่ายๆก็คือ ผมเอาเข็มเนี่ย จิ้มเข้าไปในรูเนี่ย เพื่อดึง ให้เอาปลั๊ก สีดำแดงออกมา แล้วก็มาต่อกับ หาสายมาพ่วงครับ โดยการนำมาพ่วงสายสีดำตรงสวิตช์กุญแจ ไฟปกติแบตจะมาเส้นนี้นะครับ พอเปิดกุญแจไฟจะออกเส้นสีดำเส้นนี้นะครับ ก็คือเอามาพ่วงมาจ่ายตรงนี้ กาวทั้งหมดก็คือเส้นนี้เป็นเขียวเป็นกาวนะครับ มันเหลือง buzzer ดำเหลืองเป็นคอยครับ นี่เป็นไฟบวกสวิตช์กุญแจนะครับ คือถ้า ปกติแล้วคราวนี้ผมรื้อไปแล้ว ที่แรกคือเขียว เขียวมันจะอยู่ตรงนี้คู่กันปลั๊กบีดเดิม ตัดเส้นนี้ก็ได้ครับ ตัดสีเขียวที่มันอยู่เดิมๆเส้นนี้ แล้วก็หาสายมาต่อพ่วงไปสวิตช์กุญแจ ก็ติดจบแล้วครับ ง่ายๆครับ